โอเคครับทุกคนก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest กันเหมือนเดิมนะฮะ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับไม่ได้อัปเดตไม่ได้รีวิว ID นานมากแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ากี่เดือนอะเกือบปีแล้วมั้งเนี่ย ก็เดี๋ยวมาอัปเดตแล้วก็รีวิว ID ปัจจุบันนี้นะครับตัว meta นี่ผมไม่ค่อยมีนะเพราะว่า ตั๋วไม่พอนะครับแล้วก็โดนเอาไปกดเล่นรีของอะไรหมดนะฮะ แบบ ไม่เป็นไร พลังอันดับตอนนี้ก็73ล้านนะครับ เพราะว่าตัวไม่ค่อยมีพลังก็เลยไปช้านะครับ ไปดูตัวแรกฮะโกเคสึครับ โกเคสึพลังรวม16ล้าน8แสนนะแต่ว่าดันได้ไปเยอะกว่านี้นะครับอันนี้ใส่ของเลือดมันก็เลยได้น้อยเลือด17ล้านพลังโจมตี8แสนนะครับ ไปดูของฮะ อันนี้แผ่นทักษะก็เลเวล7หมดเลยนะแผ่นแทงทะลุแล้วก็แผ่นหัวใจนะครับ ทักษะขั้นสูง ทักษะขั้นพัฒนาก็หัวใจเลเวล7แผ่นคมดาบนะครับเลเวล7ก็ประมาณนี้ฮะ ผมไม่ได้ part 42นะโกเคสึเนี่ยแค่ part 1นะครับ นี่ part 41นะครับ เดี๋ยวไปดูการ buff ครับไอเทมเฉพาะ3ดาวนะครับตราเฉพาะ6ดาวอยากได้เลือดสัก20ล้านนะเนี่ยเตะสะใจ ชุดก็เป็นชุดจักรกลนะครับ ก็จะใส่เป็นเลือดล้วนเลยนะฮะทั้ง4ชิ้น เพราะว่าไม่ต้องใส่ตาคลินะฮะผมไม่ใส่นะ เดี๋ยวเลือดน้อยผมไม่รู้ว่าไหนดีกว่ามาที่การ์ด buff ครับอันนี้ โบนัส HP แล้วก็พลัง HP ผมอยากได้โบนัส HP 3แถวมากนะครับแต่ไม่กล้ารีอ่ะ การ์ด buff ต่อสู้ HP แล้วอัตราคลิ การ์ด buff ข้ามังกรก็ตามนี้ฮะไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ตัวต่อมาฮะด้วงครับพลัง15ล้าน2แสนนะ ตัวนี้ก็ part 12นะครับ แผ่นทักษะก็คมดาบ เลเวล7แผ่นหัวใจอันนี้แผ่นหัวใจเลเวล7 2แผ่นคมดาบเลเวล6นะฮะ อันนี้เฉพาะ3ดาวตราเฉพาะ6ดาวนะครับ ส่วนอุปกรณ์นะฮะผมอยากได้เป็น เซตพลังไฟมากเลย อีกชิ้นเดียว แต่จริงๆอ่ะใส่เป็นเซตไซบอร์กหรือว่าเซตจักรกลเนี่ยจะดีนะครับแต่นี่มันจะครบเซตแล้วก็เลยเอาไป โบนัส HP นะครับอันนี้ก็อยากได้โบนัส HP 3แถวแต่ไม่กล้ารีนะครับ การ์ด buff ต่อสู้นะฮะ HP 3แถวอัตราต้านทาน แล้วก็เป็นการ์ด buff ขั้นมังกรนะครับเพิ่ม damage โบนัสอัตรา damage นะ เลือด16ล้าน3แสนนะครับพลังโจมตี870,000ตัวต่อมาฮะเกริว12ล้าน5แสนนะครับอันนี้ passive เลเวล3เลยนะเพราะว่าผมกดเอาเลเวล2มาใช่ไหมแล้วไปมันมีกิจกรรมแจกจากโบนัสเติมเงินอ่ะก็เลยได้ทำเป็นเลเวล3นะครับแผ่นทักษะก็ประมาณนี้ฮะแต่ตีแรงจริงนะ ไม่ใช่ตีแรง ulti โคตรแรงเลยนะครับเกริว30ล้าน40ล้านนะฮะไอเทมเฉพาะนะครับ3ดาวตราเฉพาะอุปกรณ์ก็ใส่เป็นเซตไซบอร์กนะฮะ อัตราคลิ damage คลิพลังโจมตีนะครับ เข้าเซตพอดีเลย การ buff นะครับ อันนี้ไม่อยากรีอ่ะไม่มีเพชรนะครับ ก็ใช้แต่ อัตราคริพลังโจมตี damage bonus ฮะโอเค พลังโจมตี1,400,000นะครับ เลือด6,300,000
鬼でも竜でも俺はいけるぜ。
เอ้ย เออใช่ใช่ใช่ ตัวต่อมาฮะกระบองเหล็ก11 ล้านนะ ก็รีวิวแบบ ลวกๆนะฮะ ไม่มีอะไรมาก ไอเทมเฉพาะ 3 ดาว ตราเฉพาะ 4 ดาว อุปกรณ์คละเซตนะครับ อัตรา cri damage cri การ buff ก็ตามนี้เลยครับ โดนรีไปหมด พลังโจมตี1,100,000นะครับ เลือด5,400,000นะ passive 2นะครับ ตัวต่อมาฮะ ราชาทะเลลึก 11,200,000 แผ่นทักษะก็ประมาณนี้ฮะ จริงๆ ต่อยแรงนะ นี่ขนาดไม่มีอาวุธนะครับ ผมไม่ได้เอาอาวุธนะ ราชาทะเลลึกไอเทมเฉพาะ 2 ดาวครับ ตราเฉพาะ 6 ดาว อุปกรณ์ก็ใส่เป็น เซตอะไรนะ เซตป่าเถื่อนนะครับ อันนี้ก็โบนัสต่อสู้โคตรสวยเลยนะแผ่นนี้ โบนัสต่อสู้ 2 แถว พลังโจมตี 3 แถว อันนี้ก็สวยเหมือนกันครับ กัดก่อนแรงขึ้นนะ damage bonus ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนพลังโจมตีนะครับ1,300,000เลือด5,300,000นะ ทีแรกว่าจะข้ามไปเอา tank top นะ โอ้โห ก็เลยได้เอานะครับ มันเล่นยากนะ
この俺にでかい態度さえ取らなければ
ตัวต่อมาฮะตัวที่ 6โซนิกไม่มีอะไรครับ พลังโจมตีก็ 700,000เลือด 4,200,000นะครับ
見逃してやってもよかったんだが。
ของไม่มีอะไรหรอก ผมรีแผ่นทักษะรีการ buff อะไรออกหมดแล้วนะครับ เสียดายเซตพลังไฟนะครับ ผมไม่ได้ใช้โซนิกแล้วนะ ตอนนี้ใช้ตัวอื่นแทนนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะทีม จริงๆ ผมมีออฟเสริมจากกางเกงด้วงนะเนี่ยฮะ damage bonus ศูนย์กลางก็คือสร้าง damage bonus จากปริมาณ damage โดยตรง 15%แก่เป้าหมายแบบสุ่มนะครับ ก็คือถ้าตีน้อยกว่า 3 ตัวละครนะได้นะ เอามาใส่กางเกงให้โกเกตเสือเนี่ย เพราะว่าเราเตะ 2 ตัวอยู่แล้วนะครับ น่าจะแรงขึ้นมากๆ ก็เดี๋ยวไปดูในอุปกรณ์ในกระเป๋านะครับ ไม่มีอะไรอะ่ะ ตัวดำตัวอาวุธก็ไม่มีเลยนะครับ เนี่ยตัวดำก็มีแค่ 18 ใบนะครับ ตัวอาวุธแค่ 41 ใบ โอ้โห อนาถจริงๆเลยนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรละ ก็ทั่วไปนะฮะ เฮ้ย พูดแล้วเศร้าใจ เดี๋ยวค่อยปั้นใหม่ก็ได้ครับ ส่วนอันดับลานประลองนะครับ ตอนนี้ จำไม่ได้แฮะ น่าจะ 8 9 10 นี่แหละ โอเค อันดับที่ 10 นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวค่อยปั้นใหม่เล่นใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ